วิดีโอทดสอบการทำงานของ โมดูลชุดจำลองระบบสัญญาณไฟจราจรสี่แยกนะครับ ในที่ก็จะมี ตัวหลอด LED ที่แสดงถึง สัญญาณเขียวเหลืองแดงนะครับ แล้วก็เขียวเลี้ยวขวาด้วยนะครับ ก็จะมีปุ่ม start blink stop นะก็จะเป็นสัญญาณที่จะไปออกที่ขั้ว terminal ต่างๆ เหล่านี้ อันนี้เป็นแบบตรงไปตรงมานะครับสำหรับชุดนี้ก็คือ เราก็จะได้ แรงดัน อันนี้จ่ายไฟเข้าไปนะครับ แล้วเอามิเตอร์มาลองวัดดูที่ขั้วของ start ก็ start ตัวนี้ก็ทำงานแบบ active high นะครับ ได้ค่า ของแรงดัน ออกมาที่ขั้วของ terminal ตามสวิตช์ที่เรากด เราก็เอาไปใช้เป็นเงื่อนไขนะครับ ในการทำงานว่ามีการสั่ง start มีการสั่งให้เกิด จังหวะของไฟกระพริบจะกระพริบเหลืองหรือกระพริบแดง อันนี้ก็อยู่ที่โจทย์ที่เราจะกำหนดขึ้นมานะครับ ในส่วนที่เป็น output เพื่อ control นะครับที่มาจาก PLC เราก็จะใช้ แรงดันไฟ 24 โวลต์นะครับเข้ามากระตุ้นให้เกิดการทำงาน ตรงนี้ก็ตรงตามหมายเลขเลยนะครับ R1 ก็คือตำแหน่ง แดงที่ 1 นะครับ Y1 นะครับ เขียว 1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะไล่กันไปนะครับ G1 turn นะครับเลี้ยวไปทางขวานะครับ ก็จะไล่ตรงกันไปตามแยกเลย อันนี้ก็เราก็ใช้วิธีการ เขียนโปรแกรมเข้ามาเพื่อ control ให้ มีจังหวะการทำงานเสมือนหนึ่งเป็นไฟสี่แยกที่เรา ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไฟตรงนี้ อันนี้ก็แยกที่ 4 นะครับ ก็ตรงกันไปนะครับ เป็นลักษณะของ การแสดงผลในรูปของ LED เท่านั้นเองนะครับ